สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่บ้านหลักสูตรความสำเร็จอาจารย์เปิ้ลที่คุณคลิกไลค์ติดดาวกด see first เพื่อมองเห็นโพสต์ก่อนนะคะ เป็นไลฟ์ประจำวันมาประมาณโมงครึ่งบวกลบของทุกวันค่ะ ใครเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ แจ้งให้อาจารย์เปิ้ลทราบนะคะ ว่าวันนี้ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่า วันนี้มาช้ายังดีกว่าไม่มานะคะ เนื่องจากว่าถ้าใครดูที่หน้าเพจของอาจารย์เปิ้ลนะ ก็เห็นว่าภารกิจเยอะมากค่ะ มีตารางเพียบเลยนะ แล้วก็ทำเมนูที่ไม่ไม่ยากนะคะ แต่ว่ามีของเยอะนะคะ ก็เช้านี้นะก็เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ของพวกเรานะคะ วันนี้วันศุกร์เราต้องมีความสุขกันมากๆนะคะกับเมนูบุญนะคะของเราก็คือกระเพาะปลาน้ำแดงนะคะ แล้วก็เป็นหมี่สีขาวแก้มกันไปนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย อ่าโอเค ภาพชัดเสียงชัดนะคะ เช็คให้อาจารย์เปิ้ลด้วยนะ ใครเข้ามาแล้วขอบคุณการแชร์ค่ะ ขอบคุณการแบ่งปัน ขอบคุณการส่งต่อ เรื่องราวดีๆทุกวันยามเช้านะคะ ประมาณโมงครึ่งบวกลบเนาะที่อาจารย์เปิ้ลมาเจอกับพวกเราทุกคนทุกวันนะคะ เพื่อที่จะส่งต่อพลังงานความรัก ส่งต่อพลังงานที่ใช่ที่ถูกต้องให้กับพวกเราทุกคนค่ะ ให้มีกำลังใจ ให้มีความรู้สึกเข้มแข็งกับการโปรแกรมจิตใต้สำนึกที่มันถูกต้องเนาะ อย่างที่บอกว่าอาจารย์เปิ้ลนะคะ ก็จะมีเทคนิคเกี่ยวกับเรื่องของการโปรแกรมจิตใต้สำนึกเนี่ยมาแบ่งปันอยู่เสมอๆนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกท่านเนี่ยนะคะได้ใช้พลังงานในตัวเองอย่างชัดเจนมากที่สุดเนาะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเราสามารถเป็นที่พึ่งให้กับตัวเองได้นะคะ ไม่ใช่ว่ารู้สึกว่าโอ้โหอะไรก็ต้องไปพึ่งข้างนอกหมดเลยเนาะ ต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เยอะแยะไปหมดเลย ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเราสามารถลงทุนเปลี่ยนแปลงจากตัวเราเองได้ ด้วยการเริ่มต้นที่จะเป็นคนใหม่ เริ่มต้นเป็นคนที่ใช่ผ่านการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ เช่นทำในสิ่งที่ไม่เคยทำแล้วเราจะได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้มาก่อนแบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนาะอาจารย์เปิ้ลก็จะทำคลิปเร็วแล้วกัน เอาใจคนที่มีเวลาน้อยนะคะ สามารถฟังสั้นๆกระชับได้ การโปรแกรมจิตใต้สำนึกให้สำเร็จนั้น ก็ต้องมาติดตามอาจารย์เปิ้ลได้เลยนะคะ ขอบคุณการแชร์ ขอบคุณการแบ่งปันค่ะ ใครเข้ามาแล้วขอบคุณการแชร์และแบ่งปันนะคะ ขอบคุณทุกพลังงานความรักที่ส่งให้แก่กันและกันยามเช้าค่ะ เมื่อเช้านี้ก็มีคอนเทนต์นะสามวินาทีแรกนะคะกำหนดอนาคตของชีวิตคุณนะคะ กับอีกอันหนึ่งก็คือ สาม สิ่งที่คุณจะต้องรู้นะคะ ก่อนที่จะโปรแกรมจิตใต้สำนึกดึงดูดความรักที่ใช่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอบคุณการแชร์ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์เร็วก็สามารถแชร์ได้เลยนะ แล้วก็วันนี้นะคะ อาหารพิเศษของเรานะคะ อาจารย์เปิ้ลเตรียมตัวตั้งแต่เมื่อวานแล้วทั้งจ่ายตลาดแล้วก็เตรียมของนะคะ เพื่อไปถวายพระยามเช้าคือกระเพาะปลาน้ำแดง อนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะคะ วันนี้เป็นมื้อพิเศษเนาะบางคนก็ถามว่าเอ๊ะพิเศษเรื่องอะไรก็ทุกวันของเราคือวันพระค่ะ เพราะฉะนั้นใครอยากเป็นเจ้าภาพร่วมกับอาหารพิเศษมื้อวันนี้ถวายนะคะ เรื่องของกระเพาะปลาแด่พระสงฆ์นะคะ เป็นอานิสงส์ผลบุญใหญ่แก่เรา ก็สามารถลงขันร่วมกันได้นะคะ แปดศูนย์ศูนย์ สองสี่เจ็ด หกศูนย์ห้าหนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์ปฏิตาสิภากุล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการทำบุญค่ะ นอกจากนั้นพวกเราก็ยังมีบุญปลดทุกข์นะคะลงขันนะคะถวายสุขภัณฑ์วัดบึงแสนสุขเนาะสำหรับการเปลี่ยนนะคะห้องน้ำเนาะแล้วก็อีกบุญนึงก็คือทำของเสื่อมให้เจริญบูรณะวัดเก่าเจดีย์เก่านะคะวัดโพเจดีย์ลอยที่เพชรบูรณ์ก็สามารถลงขันได้ในบัญชีเดียวตรงนี้เลยนะคะ อาจารย์เปิ้ลก็จะมีอะไรดีๆมาแบ่งปันกันอยู่ตลอดเวลาเลย คุณต้องการเปลี่ยนแปลง คุณต้องการการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวนี้ และการเปลี่ยนแปลงต้องเริ่มต้นทันทีเพื่อให้เห็นผลลัพธ์อย่างรวดเร็ว ถ้าเรามัวแต่ยึกยักรีรอ เราจะไม่ได้ผลลัพธ์แห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ ลูกศิษย์ของอาจารย์เปิ้ลตรงนี้ ใครที่อยู่ในคอร์ส เก้าเก้าเก้า ปลดล็อกอำนาจจิตปลุกเทพีนำโชคในตัวคุณแล้ว อย่าลืมนะคะ ที่จะเข้าไปทบทวน ทุกครั้งที่ทบทวน คุณได้เงินร้อยล้านกลับคืนมา ทุกครั้งที่คุณเข้าไปทบทวน คุณได้หมื่นล้านกลับคืนมา ทุกครั้งที่คุณเข้าไปทบทวนในคอร์สเรียนนะคะ พลังจิตใต้สำนึก คุณได้ไอเดียใหม่ๆออกมา เพราะอะไร เพราะอาจารย์เปิ้ลเก่งใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ เพราะคุณเก่ง เพราะคุณเป็นคนมีบุญมาก เพราะคุณเป็นคนมีวาสนาดี เพราะคุณเป็นคนมีทรัพย์มาก คุณสามารถดึงดูดอะไรก็ได้ในโลกใบนี้ด้วยการโปรแกรมจิตใต้สำนึกนั่นเองนะคะ ขอบคุณการแชร์ค่ะ ขอบคุณการแชร์ค่ะ อ่า ใครเข้ามาแล้วขอบคุณการแชร์และแบ่งปันนะ ทุกการแชร์และแบ่งกันเป็นการส่งต่อพลังงานดีๆ ให้กับตัวเองอยู่เสมอเลยนะคะ อ่า คราวนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ หัวข้อวันนี้ก็จะสอดคล้องนะคะ กับกับเรื่องราววันนี้นะที่อาจารย์เปิ้ลพูดถึงนะคะ นั่นก็คือ อาจารย์เปิ้ลขอดูก่อนนะคะ นั่นคือเริ่มต้นเปลี่ยนชีวิตด้วยสามพลังความคิดที่คนสำเร็จใช้ทุกวัน เริ่มต้นเปลี่ยนชีวิตด้วยสามพลังความคิดที่คนสำเร็จใช้ทุกวัน หนึ่งค่ะ พลังที่หนึ่งคือพลังความเชื่อที่ขับเคลื่อนชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเชื่ออะไรนะ ระบบความเชื่อของคุณเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญนะคะ คนสำเร็จเขาสร้างระบบความเชื่ออย่างไรให้พาตัวเองไปข้างหน้าพลังที่สองคือคำถามคุณภาพเปลี่ยนมุมมองนะ Quality Question นะคะ คือเรามีวิธีการตั้งคำถามกับตัวเองไหมนะคะ ว่าอะไรจะช่วยดึงศักยภาพและลดความวิตกกังวลภายในใจเรา และพลังที่สามค่ะ นั่นคือพฤติกรรมลึกๆที่ทำทุกวันนะคะ โห เราทำทุกวันเป็นประจำ แต่ว่าเราไม่รู้ตัวนะ ทำไมพฤติกรรมเล็กน้อย แต่สม่ำเสมอจึงสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ โอ้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงนะ เริ่มต้นเปลี่ยนชีวิตด้วยพลังความคิดที่คนสำเร็จใช้ทุกวันค่ะ หนึ่งค่ะ พลังแห่งความเชื่อมันขับเคลื่อนชีวิตของเราเป็นระบบเลยนะคะ คนสำเร็จเขาจะสร้างระบบความเชื่อให้เขาเนี่ยพาตัวเองไปข้างหน้าอยู่เสมอนะคะ เช่นไม่ติดกับเรื่องในอดีตที่เราไม่ประทับใจ ไม่ติดกับคนมากเกินไป ไม่เอาความคิดความเห็นของคนเนี่ยมากเกินไป จนในที่สุดน่ะเราไขว้เขวในการตัดสินใจของเราว่าเราจะคิดอะไรพูดอะไรเรางงไปหมดเลยนะคะ เพราะเรามัวแต่ฟังคนอื่นเนาะ ในโลกใบนี้นะคะ ปลาใหญ่กินปลาเล็กนะ อะไรที่มันดูเข้มข้นกว่านะ คนก็จะไหลไปตามสิ่งนั้น คราวนี้เมื่อก่อนเราอาจจะเคยเป็นผู้ตามทางความคิดเนาะ เออ ต้องตามคนนั้นต้องตามคนนี้ วันนี้ไม่ต้องตามนะคะ เราสร้างความแข็งแกร่งภายตัวเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย คนที่เข้าคอร์ส เก้าเก้าเก้า ของอาจารย์เปิ้ลแล้วโชคดีมาก มีบุญมากนะคะ คอร์สปลดล็อกอำนาจจิต ปลุกเทพีนำโชคตัวคุณตรงนี้ เพราะว่าอะไรคะ เราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนว่าเราสามารถประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นได้ อย่างตัวอาจารย์เปิ้ลเนาะบางครั้งเนี่ย เอ่อ มันมีเรื่องบางอย่างที่มันค่อนข้างท้าทาย และมันดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ และมันดูเหมือนไม่น่าจะเป็นน่ะนะคะ อาจารย์มันก็ต้องสร้างระบบความเชื่อของอาจารย์เปิ้ลใหม่ โดยการเปลี่ยนแปลงตัวเองว่า อ่ะ ถ้าเราเนี่ยต้องการความร่ำรวย ต้องการความก้าวหน้า ต้องการเกียรติยศชื่อเสียงศักดิ์ศรีเนี่ย เราก็ต้องเดินทางไปในเส้นทางนี้นะ ตัวอาจารย์เปิ้ลเนี่ยเคยเป็นคนที่ทุกข์มาก่อน แต่ว่าอาจารย์เปิ้ลปลดล็อกความทุกข์ได้เนี่ยด้วยธรรมะ ปลดล็อกความทุกข์ได้ด้วยจิตวิทยา ปลดล็อกความทุกข์ได้ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาเอามาผลักดันตัวเองให้มันเจริญรุ่งเรือง ไม่ใช่เอาประสบการณ์ที่ผ่านมาโอ้โหไปย้ำคิดย้ำทำจนตัวเองเนี่ยไม่สามารถไปข้างหน้าได้ อันนี้ตัวเราก็ต้องเป็นคนดูนะคะว่าทุกวันนี้เรามีระบบความเชื่ออะไรเกี่ยวกับตัวเอง เชื่อไหมว่าเราทำได้ เชื่อไหมว่าเราควรได้มา เชื่อไหมว่าคุณควรสำเร็จคำว่าเชื่อคำเดียวเนี่ยโอ้โหอาจารย์เปิ้ลว่ามันเข็นภูเขาทั้งลูกเนี่ยออกไปจากเส้นทางที่ขวางเราได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ระบบความเชื่อมีความสำคัญมากค่ะ Belief System เนี่ยเราจะต้องสร้างระบบความเชื่อภายในใจเราว่า เวลาที่เราเห็นอะไรก็ช่าง เชื่อมั่นในหัวใจอย่างยิ่งว่า ทุกอย่างจะส่งต่อเราไปในจุดที่ดีกว่าเสมอ ทุกสิ่งจะส่งต่อเราไปอยู่ในที่ดีกว่า พอเรารู้สึกอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่จับจดกับเหตุการณ์ที่เราถูกใจหรือไม่ถูกใจนานเกินไป เพราะว่าอะไรคะ เพราะในใจเรามีความเชื่อว่าเรามีผลลัพธ์บางอย่างรอเราอยู่ พอเรามีความเชื่อตรงนี้ปุ๊บเนี่ยจะไม่ค่อยสนใจสิ่งริมทาง จะสนใจเป้าหมายใหญ่เป้าหมายยักษ์ของเราจำไว้นะคะ คิดใหญ่ไม่คิดเล็กค่ะ think big think long นะ คิดใหญ่คิดยาวๆเอาไว้ และคุณจะไม่สนใจเรื่องเล็กน้อย ตรงนี้มันทำให้สมองเราค่อนข้าง flow ค่ะ เพราะว่าคนที่ไม่มีเป้าหมายจะติดเรื่องการนินทากัน อ่ะจับจดกับคำพูดคนนั้นไม่พอใจคนนี้ คนนั้นยักคิ้วอยู่ตาให้เรามันแปลความหมายว่าอะไรนะ มันติดไปหมดเลยอ่ะ คุณเคยเจอคนอย่างนี้ไหม สวัสดีค่ะคุณแอน สวัสดีค่ะ ขอบคุณการแชร์และแบ่งปันนะ ใครเข้ามาแล้วขอบคุณการแชร์และแบ่งปันค่ะ มันมันติดไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าอะไร มันไม่มีเป้าหมายให้กับตัวเอง ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรให้กับชีวิต รู้แต่ว่าเราล่องลอยไปนะคะทำให้เราเนี่ยไม่ได้ใช้ศักยภาพของเราเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นวันนี้ศักยภาพของเราเป็นอะไรที่มันเต็มเปี่ยมที่ล้นมาก เพราะฉะนั้นศักยภาพของเราสามารถที่จะเป็นการตั้งคำถามกับตัวเองได้ว่าเราสามารถไปได้ไกลกว่านี้ไหม เราสามารถทำอะไรที่ยอดเยี่ยมกว่านี้ไหม มันจะเป็นอะไรที่แบบดีมากค่ะ สวัสดีคุณลุงนภาค่ะ ขอบคุณการแชร์และแบ่งปันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือระบบความเชื่อ Belief System ของเรานั่นเองนะคะว่าเรามีความเชื่อยังไงนะ การสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับตัวเราต้องต้องมีความเชื่ออย่างเงี้ย อย่างอาจารย์เปิ้ลบอกเลยนะว่าความเชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญมาก อาจารย์เปิ้ลต้องไปปนกับคนที่อ่าอยู่ในเป้าหมายเดียวกันนะอ่าสมมติว่าเรียนหนังสือแล้วกัน เพราะว่าก่อนอันนี้พวกพวกพี่ๆน้องๆคงจะรู้ใช่ไหมคะว่าอาจารย์เปิ้ลเนี่ยไปเรียนปริญญาเอกอยู่นะแต่มันก็ต้องปนกับผู้คนเยอะๆนะที่ไม่ได้รู้เรื่องพลังจิตใต้สำนึกเขาก็จะมีความคิดความเห็นมีประสบการณ์มีอะไรบางอย่างเข้ามาเนาะแต่ว่าอาจารย์เปิ้ลก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจนะคะว่าเออความคิดความเห็นเหล่านั้นมันจะต้องเป็นยังไง อาจารย์เปิ้ลรู้ว่าเราจะต้องทำเราจะต้องจัดการแบบนี้เป็นต้นเนาะพอเราต้องทำต้องจัดการปุ๊บเนี่ยเราก็มีความเชื่อว่าเราเกิดมาเพื่อสำเร็จ เราเกิดมาเพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ คนดีอย่างเราฟ้าดินไม่ปล่อยให้อดตายหรอกพอเราเวลาเรามีความเชื่ออะไรอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันมีพลังมากเลยอะนะแม้กระทั่งเรื่องเงินทองเหมือนกันนะบางคนเนี่ยมีปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้ แต่สามารถแก้ไขได้ด้วยความนิ่งสงบสยบการเคลื่อนไหวทำไมถึงได้ให้แนวทางแก้ไขอย่างนั้นว่า เวลาที่เรารู้สึกว่าเราเจอปัญหาที่เป็นทางตันเนี่ยมันเครียดมันบีบมันกดดันมันเค้นอารมณ์เนี่ยสังเกตไหมเห็นไหมอารมณ์พวกนี้คืออารมณ์อะไรมันเป็นอารมณ์ขุ่นมัวค่ะอารมณ์ขุ่นมัวคืออะไรคืออารมณ์ไม่ดีอารมณ์ไม่ดีคืออะไรคืออารมณ์ด้านลบอารมณ์ด้านลบอารมณ์ขุ่นมัวอารมณ์ไม่ดีคืออะไรเรียกว่าสภาวะจิตอกุศล เพราะฉะนั้นในขณะที่เราอยู่ในสภาวะจิตอกุศล โชคลาภวาสนาเงินสดร้อยล้านทองคำแท่งจะมาไหมคะ ไม่มา จนกว่าเราจะเปลี่ยน belief system เราต้องเปลี่ยนระบบความเชื่อเราใหม่ก่อนว่า ความคิดบวก ความคิดดีนะลาเวนเดอร์ โลกสวย กลุ่มความคิดพวกนี้เซตความคิดพวกนี้คืออะไรรู้ไหม มันคือกุศล มันคือความคิดแบบมโนกุศล กุศลมโน เพราะความคิดด้านกุศล ความคิดด้านดี จึงทำให้คุณนั้นดึงดูดโชคลาภวาสนาบารมี ดึงดูดรักที่ใช่ เจอหนทางที่ใช่ และแน่นอนว่าเวลาที่เราขุ่นมัว เราทุกคนมีสิทธิ์ขุ่นมัวหมดนะว่าเฮ้ยขุ่นมัววันนี้อารมณ์ไม่ดี เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะขุ่นมัวค่ะ แต่เราไม่ปล่อยให้ความขุ่นมัวนั้น มันเคลือบแคลงใจเราจนเราไม่สามารถจะดำเนินชีวิตไม่สามารถจะ move on กับอะไรได้ เราปรับใหม่ เราบอกเราบอกกับตัวเองนะคะ อันนี้เราต้องสร้างความเชื่อให้กับตัวเองว่า เฮ้ย ถ้าเรายังขุ่นมัวอยู่ มันเป็นอารมณ์ที่ไม่ถูกทาง ถ้าคุณรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง แสดงว่าเรากำลังไปผิดทางค่ะ สวัสดีพี่วิลาพรค่ะ สวัสดีค่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกปัจจัยด้วยนะคะ ที่เป็นเจ้าภาพกระเพาะปลาน้ำแดงในวันนี้ถวายพระสงฆ์นะคะ เห็นพระไหมที่ฉันภัตตาหารเรามีส่วนร่วมนะคะ มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยนะคะ แต่อย่าพูดว่าไม่มีเลย ทุกวันต้องทำหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน มันก็มาจากเงินจำนวนน้อยๆที่เรารู้จักสละออก การสละออกการทำบุญ การที่จะเอาออกจากตัว คือการสร้างสภาวะจิตเศรษฐี ให้ได้เพราะเหลือเฟือ ให้ไม่ได้เพราะขาดแคลน ให้ได้เพราะเหลือเฟือ ให้ไม่ได้เพราะขาดแคลน ถ้าชีวิตเรารู้สึกขาดแคลน จิตใต้สำนึกก็จะไปดึงดูดแต่เหตุการณ์ที่ขาดแคลน เหตุการณ์ที่เสียเงิน เหตุการณ์ที่ไม่ได้เงิน เหตุการณ์ที่หดหู่ เหตุการณ์ที่ทำให้เราไม่มีเงินจ่าย เพราะฉะนั้นอารมณ์ที่ให้ไม่ได้จึงเป็นอารมณ์ที่น่ากลัวมาก วันนี้เราสามารถบริหารเงินบุญ เรากินของที่อยากกิน เราทำบุญเท่าที่เราอยากทำ เราสามารถมีสิ่งต่างได้ แล้วเราให้ความรู้สึกว่าเฮ้ย เรามีเหลือเฟือ อันเนี้ยคือการสร้างสภาวะเศรษฐีนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เปิ้ลอนุโมทนาบุญกับเศรษฐีใหญ่ใจบุญในทุนใจดีทุกท่านนะคะ ที่วันนี้ร่วมกันแบ่งปันนะคะ พลังงานดีๆตรงนี้ร่วมกันกับอาจารย์เปิ้ลนะคะ เพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะ อย่ามัวแต่จับเจ้าอยู่กับสิ่งที่ไม่ต้องการ อย่ามัวหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่เราไม่ต้องการ แต่ใช้พลังงานทั้งหมดเพื่อที่ทุ่มเทไปในผลลัพธ์ที่เราต้องการนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเปลี่ยนระบบความเชื่อของเรา และเมื่อเราเปลี่ยน belief system ของเราแล้วเนี่ย รับรองเลยค่ะว่าคุณจะเห็นว่าพลังงานที่คุณให้กับตัวเองเนี่ย มันเกิดการเปลี่ยนแปลง และนี่คือวิธีการที่คนประสบความสำเร็จเขาใช้กันนั่นเองนะคะ ต่อมาพลังที่สองค่ะ คำถามคุณภาพเปลี่ยนมุมมอง Quality question คุณมีคำถามคุณภาพไหมเพื่อที่จะเปลี่ยนมุมมองของตัวคุณว่า ฉันควรมีเงินมากกว่านี้ไหม ฉันควรมีคนรักที่ดีกว่านี้ไหม ฉันสามารถเพิ่มศักยภาพของเราได้มากกว่านี้ไหม ใครเคยมีคำถาม Quality question กับตัวเองแบบนี้บ้างคะ มีไหมคะคำถามแบบนี้ อ่า ใครมีคำถามแบบนี้ให้ตัวเองนะ ให้บอกว่ามีค่ะ และรับไปหนึ่งร้อยล้านแบบไม่มีเหตุผลมาจากทุกทิศทาง มีไหมคะ มี Quality question ไหม มีคำถามตัวเองว่า เออเราดีได้มากกว่านี้ไหม เรามีศักยภาพได้มากกว่านี้ไหม เราควรมีคนรักที่ดีกว่านี้ไหม ชีวิตฉันควรดีกว่านี้ไหม มีนะ คนที่ไม่มีคำถามลักษณะนี้ให้กับตัวเองคือ ไม่มีคำถามคุณภาพให้กับตัวเอง ไม่มีความเคลือบแคลงใจ ไม่มีความใจ อาจารย์เปิ้ลมี case study เป็นเพื่อนอาจารย์มันเองแหละ ที่เรียนรุ่นเราคนเดียวกันนะคะ เขาสวยค่ะ เขามีอนาคตไกล แต่เขาต้องมาติดกับเพราะว่าชีวิตเขาเนี่ยพอใจง่ายเกินไป ก็เลยทำให้เขามีชีวิตอยู่กับที่ไม่มีเงิน ไม่ได้มีงานที่ดี ไม่ได้มีชีวิตที่ดี แล้วสามารถสร้างความอดทนอยู่กับความชีวิตที่มันขาดแคลนได้ นะ มันมีอย่างนี้จริงๆนะ เพื่อนเพื่อนอาจารย์เปิ้ลเลยอายุรุ่นเราคนเดียวเลย เพราะอะไรคะ เพราะเขาขาด เขาขาดการที่มี Quality question เขาขาดคำถามคุณภาพให้กับตัวเอง ไหนใครมีคำถามคุณภาพกับตัวเองพิมพ์มาว่ามีแล้วรับไปร้อยล้านค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องถามตัวเองว่า ฉันน่าจะดีได้มากกว่านี้ไหมเคยคิดกับตัวเองอย่างนี้ไหม เคยถามตัวเองอย่างนี้ไหมนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าคำถามคุณภาพที่มีให้กับตัวเอง เราสองคนถึงดึงดูดกันมาที่สถานีนี้ กราบขอบพระคุณการแชร์นะคะ พิมพ์ว่ามีแล้วกดแชร์ออกไป เราถามคำถามคุณภาพอาจารย์เปิ้ลก็เพิ่งมารู้ตัวจากหัวข้อคอนเทนต์วันนี้ว่าเออเราเองก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ ฉันจะดีกว่านี้ได้อย่างไร ฉันจะมีเงินมากกว่านี้ได้อย่างไรทำยังไงฉันจะไปเที่ยวต่างประเทศได้ ทำยังไงฉันจะกินของอร่อยได้ทำยังไงฉันจะสนุกกับตัวเองได้ พอมันถามนี้ปุ๊บเป็นไงคะ สมองเราทำงาน จิตใต้สำนึกเราทำงาน ในที่สุดกระบวนการต่างๆที่เราถามคำถามกับตัวเองนั้น มันจึงกลายเป็นผลลัพธ์ที่มัน น่ามหัศจรรย์ ในที่สุดคุณมีเงินเพิ่มขึ้น คุณมีงานที่ดีขึ้น คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณมีความแตกต่างมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งมันเป็นที่แบบสุดยอดมาก วันนี้นะคะ เราอย่าไปใช้สมองคิดในทางที่ไม่ทำให้เราสร้างสรรค์ แต่เรานะคะมามีคำถามคุณภาพกับตัวเองว่า ฉันมีได้มากกว่านี้ไหม เหมือนที่อาจารย์มันบอกเลยว่า เฮ้ยเหนื่อยหมื่นห้ากับเหนื่อยห้าหมื่นเหนื่อยเท่ากัน แต่คุณคิดว่าคุณได้เท่าไหร่ เออ ใช่ไหม เหนื่อยหมื่นห้ากับเหนื่อยห้าหมื่นเหนื่อยเท่ากัน แต่คุณคิดว่าตัวเองจะได้เท่าไหร่ เหนื่อยห้าหมื่นกับเหนื่อยห้าแสนเหนื่อยเท่ากัน แล้วคุณล่ะคะ คิดให้ตัวเองได้ห้าหมื่นหรือห้าแสน เหนื่อยห้าแสนกับเหนื่อยห้าล้าน ระดับความเหนื่อยการขับเคลื่อนชีวิตเท่ากัน วันนี้คุณจะเหนื่อยเพื่อห้าแสนหรือห้าล้าน ไหนใครจะเหนื่อยห้าล้านนะคะ เขียนมาว่าห้าล้าน ใครจะเหนื่อยห้าแสนเขียนมาว่าห้าแสนไม่ว่าจะห้าแสนหรือห้าล้านชื่นใจทั้งหมดเลยเนาะ เพราะว่ามันเป็นจำนวนเงินที่คุณควรได้ เหมือนหัวข้อคอนเทนต์เมื่อวานไง อาจารย์เปิ้ลบอกว่าคนที่ไม่มั่งคั่งเนี่ย เป็นเพราะว่าจิตใต้สำนึกถูกบล็อกอยู่ บล็อกด้วยอะไร บล็อกด้วยสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ เช่น รู้สึกผิดที่มีรายได้มากกว่าคนอื่นเขา บล็อกด้วยอะไร รู้สึกว่าฉันไม่ควรมีเงินเยอะ บล็อกด้วยอะไร บล็อกด้วยว่ามีเงินเข้ามาเยอะแล้วกลัวเงินหมด โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ ว่าคนส่วนใหญ่บล็อกความมั่งคั่งตัวเองด้วย mindset แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเหนื่อยให้ได้ห้าล้านกันดีกว่า ใครคิดว่าเหนื่อยห้าล้านให้เขียนว่ายินดีรับห้าล้านค่ะ เขียนมายินดีรับห้าล้านใครไม่อยากได้ไม่ต้องเขียนนะคะยินดีรับห้าล้านยินดีรับห้าสิบล้านยินดีรับห้าร้อยล้านเขียนมาในปริมาณที่คุณชอบเอาตัวเองไปสนิทกับหลักล้านไว้ นะถ้าเราไม่สนิทกับหลักล้านในเงินหลักล้านไม่เคยเข้ามาหรอกค่ะเราต้องสนิทกับหลักล้านเข้าไว้นะเพราะฉะนั้นนี่เรียกว่า Belief System คือการเปลี่ยนระบบความคิดของตัวเรานะแล้วการที่การที่เรามีความคิดที่มีความเชื่อเรื่องของความสำเร็จเนี่ยมันจะทำให้เราเชื่อมโยงมาสู่พลังที่สองคือพลังคำถามคุณภาพ Quality Question คือเรามีคำถามคุณภาพกับตัวเองไหม นะไม่ใช่อยู่กับที่ทนได้กับความลำเค็ญไม่ใช่เราควรทำอะไรให้ดีกว่านี้ชีวิตเป็นของมีค่านะคะกว่าจะแก่ตายเราคงร่ำรวยมั่งคั่งและมีอะไรที่มันไต่ระดับขึ้นไปมากจนเราก็ต้องตื่นเต้นกับสิ่งที่เรากำลังจะเจอนะอ่ะต่อมาข้อที่สามค่ะไปกันอย่างไวนะคะเนื่องจากวันนี้อาจารย์เปิ้ลมาเวลาสายเงินสายทองจนหลายๆคนคิดว่าเอ๊ะวันนี้ไหลไหมสวัสดีพี่เฉลิมพรค่ะขอบคุณการแชร์นะคะขอบคุณการแบ่งปันค่ะมาค่ะเรามาเข้าสู่พลังที่สามกันพลังที่สามคือพฤติกรรมเล็กๆที่ทำทุกวัน Tiny Habit นะคะทำทุกวันเลยทำน้อยๆทำทุกวันทุกวันทุกวันผลลัพธ์คืออะไรรู้ไหม ผลลัพธ์นะคะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการทำไมพฤติกรรมเล็กน้อยแต่สม่ำเสมอจึงสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ เพราะว่ามันเหมือนเหรียญที่หยอดกระปุก มันเหมือนการสะสมบารมีทุกวันนะเช่นเรามาฟังไลฟ์อาจารย์เปิ้ลทุกวันคุณทบทวนคอร์สเรียนออนไลน์ของอาจารย์เปิ้ลคุณทบทวนทุกวันทุกวันถึง mindset ที่ดีคุณรู้เลยว่าคุณเป็นคนที่พิเศษคุณรู้เลยว่าคุณต้องให้อะไรกับตัวเองทุกวัน และคุณจะพบว่าโอ้โหมันว้าวมากที่เราเนี่ยนะคะทำทุกวันแล้วมันเกิดผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงไหนใครเจออาจารย์เปิ้ลมาเก้าปีแล้วบ้างคะปีหน้าปีที่สิบนะไหนใครเจออาจารย์เปิ้ลมาเก้าเดือนไหนใครเจออาจารย์เปิ้ลมาเก้าวันไหนใครเพิ่งผ่านมาเจออาจารย์เปิ้ลมาเอิญผ่านด้วยการการแชร์ใครเข้ามาแล้วนะคะต้องแชร์นะแชร์ออกไปเยอะๆเลยค่ะให้คนที่เขากำลังคิดไม่ตกเรื่องปัญหาปัญหาทุกอย่างแก้ได้ไม่ว่าจะเป็นเงินงานความรักสุขภาพให้ค่อยเปลี่ยนแปลงจากภายในนะคะการที่เราจะมีเงินมั่งคั่งร่ำรวยไม่ได้เป็นเพราะคนอื่นเลยเป็นเพราะว่าคุณกำลังสั่งสมอะไรเกี่ยวกับพลังจิตใต้สำนึกของคุณเองเพราะฉะนั้นวันนี้ผ่านมาเจอแล้วโชคดีนะคะคอร์สแนะนำนะคะคอร์สปลดล็อกอำนาจจิตปลุกเทพีนำโชคตัวคุณฮะมาเปลี่ยนค่ะมาเปลี่ยนแปลงกันนะคะใครที่อยู่ในคอร์สแล้วยินดีด้วยเพราะฉะนั้นขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันนะคะสวัสดีพี่จินดาค่ะขอบคุณการแชร์และแบ่งปันนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยเราทำอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเป็นการสะสม เหมือนกับเราทุกคนที่เจออาจารย์เปิ้ลเนี่ยไม่ว่าจะเจอกันก่อนหน้านี้หรือไม่เคยเจอรู้ไหมว่าเราวันนี้กับเราวันนั้นไม่เหมือนกัน เราวันนี้กับเราเมื่อเก้าปีที่แล้วไม่เหมือนกันนะแล้วก็อาจารย์เปิ้ลก็เรียนรู้เรื่องของธรรมะที่ว่าเห็นทุกอย่างไม่เที่ยงเป็นทุกข์เนาะเห็นทุกอย่างเนี่ยเป็นสภาวะไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นความเสื่อมนะเสื่อมเกิดขึ้นเสื่อมตั้งอยู่นะเสื่อมดับไป เห็นความเจริญเกิดขึ้น ความเจริญตั้งอยู่ ความเจริญดับไป ทุกอย่างต่างสอนเราให้เราเติบโตขึ้น งดงามขึ้น สวยขึ้น และคุณมีทุกอย่างได้หมดเลยนะ ความรูปงามของคุณ ความฉลาดของคุณ การเป็นคนที่ปลดปล่อยตัวเราให้มีอิสรภาพกับธรรมชาติและดึงดูดทรัพยากรเข้ามาอย่างมากมาย ตรงนี้แหละอาจารย์เปิ้ลมองว่าเป็นคุณสมบัติพิเศษของพวกเราที่อยู่ตรงนี้ แล้ววันนี้นะคะ อาจารย์เปิ้ลดีใจมากที่ได้แบ่งปันแชร์ประสบการณ์นะที่ดีให้กับพวกเราทุกคน เพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะมีความสุขมากๆกับตัวเองค่ะ เวลาที่เรามีความสุขเยอะๆกับตัวเองเนี่ย เราสามารถที่จะเติมเต็มในมุมต่างๆ ที่เราไม่เคยมีได้อยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเราไม่คิดว่าเราไม่มีค่ะ เราคิดว่าเรามีตลอดเวลา เราคิดว่าเราคือส่วนเติมเต็มของโลกใบนี้ แล้วเวลาที่เราเนี่ยเริ่มรักตัวเอง คุณจะเห็นว่าโลกทั้งใบก็เริ่มรักคุณเช่นเดียวกันนะคะ สวัสดีคุณส้มค่ะ ขอบคุณการแชร์และแบ่งปันนะ ใครเข้ามาแล้วขอบคุณการแชร์ การแบ่งปัน ขอบคุณการแชร์พลังงานที่ดีนะคะ ทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ และคุณจะได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้ ทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ และคุณจะได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เรามาเปลี่ยนแปลงตัวเองกันนะคะ เป็นคนใหม่ที่ยอดเยี่ยมกันนะคะ เอ่อ แอดมินคะ เอ่อ แอดมินช่วย เอ่อ เปิดประตูให้ เอ่อ สมาชิกของเรานะคะ ออกไปหน่อยค่ะ บีบี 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 นะคะ สมาชิก <laughs> บีบี นะคะ โอเค <laughs> เด็กๆนะคะ นอนอยู่ตรงนี้อยากออกข้างนอกกันแล้วนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ คุณสมาพร สวัสดีค่ะนะคะ โอ้ไลฟ์วันนี้เป็นไลฟ์ที่ดีมากเลยนะ เป็นไลฟ์ทัชใจนะคะ เพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตเนาะสำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนแล้วจริงๆนะคะ วันนี้ขอนิดนึงให้เราจริงจังกับชีวิตนิดนึง ขอให้เราจริงใจกับชีวิตนิดนึง จริงจังหมายความว่าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในชีวิตจริงไหม คุณต้องการเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ไหม ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนนะคะ อย่าปล่อยให้วันเวลามันผ่านพ้นไปโดยเสียโอกาสทางธุรกิจ วันนี้มาเรียนรู้เรื่องการโปรแกรมจิตใต้สำนึกกันนะคะ คนไหนที่อยู่ในคอร์ส เก้าเก้า แล้วอาจารย์เปิ้ลอยากให้คุณเนี่ยไปทบทวนเรื่องการโปรแกรมจิตใต้สำนึกเรื่องของการวาง mindset ใหม่ให้กับตัวเองนะคะ ส่วนรุ่นพี่ที่เรียนผ่านมาแล้ว อย่าลืมค่ะที่จะไปทบทวนนะคะ ทบทวนในคอร์สเรียนต่างๆที่เราได้เข้า คอร์สเรียนทุกตัวของอาจารย์เปิ้ลเป็นคอร์สเรียนที่ดีมากนะ ไม่ว่าจะเป็นสั่งจิตรวยล้างสมองรวยนะคะ พลังเนรมิตนะคะ สามสิบศาสตร์ดึงดูดการเงิน ทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำ แล้วเราจะได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้ การศึกษาแพงมาก ความไม่รู้แพงกว่าค่ะ ทำไมอาจารย์เปิ้ลถึงพูดคำนี้ ไม่ว่าจะใช้คำนี้กับคอร์สเรียนของอาจารย์เปิ้ล หรือว่าจะใช้คำนี้กับกับชีวิตเรา มันเป็นเรื่องจริงนะคะ การศึกษามันสำคัญนะคะ ความไม่รู้แพงกว่า เราเนี่ยอยู่กับความไม่รู้มาโดยตลอด ในที่สุดเราก็ต้องเสียโอกาสทางธุรกิจ เราเสียตังค์เสียอะไรหลายๆอย่างนะ แต่พอวันหนึ่งที่เรารู้แล้วเนี่ย เราจะไม่กลับไปจุดนั้นอีกเลย เราจะให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นประสบการณ์สำหรับชีวิตเรา บางคนเขียนคอนเทนต์บอกว่า โอ้โห อายุอายุ สี่สิบ บวก ห้าสิบ บวก หกสิบ บวก เจ็ดสิบ บวกเนี่ยยิ่งอยู่ไปยิ่งทุกข์ มันก็จริงครึ่งไม่จริงครึ่งนะคะ อาจารย์เปิ้ลมองว่าอายุน้อยเนี่ย เราสะสมประสบการณ์เพื่อให้เราเกิดความเก่งความแกร่ง แต่อายุยิ่งเยอะ มันทำให้เรามีความสุขง่ายขึ้น ปล่อยวางง่ายขึ้นหาเงินง่ายขึ้นคุณรู้ว่าอะไรคือความสุขจริงๆของคุณ คุณรู้ว่าอะไรคือชีวิตของคุณนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการปล่อยวางเนี่ยจึงเป็นเรื่องของการเข้าใจธรรมชาติของตัวเองเข้าใจธรรมชาติของชีวิตค่ะเข้าใจในสิ่งที่ต้องการนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เราเนี่ยมีความจริงใจในการเปลี่ยนแปลงนะคะใครที่ฟังตรงนี้กับอาจารย์เปิ้ลมานานแล้วสักคอร์สหนึ่งก็ยังไม่ได้ลง welcome นะคะถ้าคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ปลดล็อก อำนาจจิตปลุกเทพีนำโชคในตัวคุณคอร์สเก้าเก้าเก้าทักมาที่ inbox นะคะบอกว่าเรียนคอร์สเก้าเก้าเข้าเรียนเลยค่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองทันทีภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงการศึกษาแพงมากความไม่รู้แพงกว่านะตามนี้นะส่วนลูกศิษย์เก่าอาจารย์เปิ้ลคนไหนยังไม่ได้นะสะสมคอร์สนะคะราคาจุ๋มจิ๋มประหยัดมากนะคะสั่งจิตรวยสามเก้าสามเก้าล้างสมองรวยสามตองเก้านะคะหรือว่าคอร์สต่างๆของอาจารย์เปิ้ลก็ให้ทักมาที่ inbox นะคะแล้วก็วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการตั้งเป้าหมายกับการโปรแกรมจิตใต้สำนึกแล้วเรามาค้นพบความสำเร็จนะคะกับอาจารย์เปิ้ลด้วยกันทุกวันยามเช้านะคะใครที่ชอบฟังไลฟ์อาจารย์เปิ้ลนะคะสามารถที่จะไป follow อาจารย์เปิ้ลได้ทาง YouTube ใครชอบคลิปสั้นสามารถไป follow ติดตามอาจารย์เปิ้ลได้ทาง TikTok และไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok นะคะ Facebook หรือ ไอ จี ก็ follow กันไปนะคะเพื่อที่ให้เราเนี่ยนะคะสามารถติดต่อกันได้อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าบางทีถ้าวันหนึ่งอาจารย์เปิ้ลไลฟ์ตรงไหนไม่ได้แล้วเนี่ยอาจารย์เปิ้ลถึงจะเลิกทำไปนะแต่วันนี้อาจารย์เปิ้ลยังอยากจะให้ความรู้กับทุกคนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของพลังจิตใต้สำนึกที่อาจารย์เปิ้ลเอามาแบ่งปันมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากที่เป็นเรื่องของคนพิเศษที่รู้จริงๆว่าตัวเราเป็นคนพิเศษวันนี้แชร์ให้อาจารย์เปิ้ลหรือยังคะ อ่าวันนี้แชร์แบ่งปันให้อาจารย์เปิ้ลหรือยังนะคะขอบคุณการแชร์นะคะขอบคุณการแชร์แบ่งปันนะอ่าแชร์แบ่งปันให้อาจารย์เปิ้ลด้วยนะคะเพื่ออ่าให้คนที่ยังไม่ได้รับรู้เนี่ยรู้นะคะขอบคุณพี่รัชนีมากค่ะบอกว่าแชร์เราจ้ารับไปหนึ่งร้อยล้านค่ะนะคะ อ่าวันนี้ใครเขียนคอมเมนต์เยอะที่สุดคนนั้นชนะเลิศนะคะก็จะเป็นคอนเทนต์สั้นนะคะเนื่องจากว่าอาจารย์เปิ้ลมาสายเนาะ <laughs> ก็เห็นว่างานบุญแบบเยอะมากเดี๋ยวต่อจากนี้อาจารย์เปิ้ลก็จะไปถวายนะคะเสื้อถวายพระเนาะเอาเอาเสื้อซับด้านในไปถวายพระนะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลเนี่ยจะต้องไปดูคุณพ่อด้วยนะคะคุณพ่อวันนี้มีการตรวจอ่าอันนี้เมมโมแกรมใช่ไหมคะเช็คภายในแล้วก็ ออกจากโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าหมอก็ไม่ได้อะไรกับตรวจสุขภาพนะคะก็เห็นว่าจะได้ไปรู้แนวทางการดูแลสุขภาพต่อไปเดี๋ยวต่อจากนี้อาจารย์ก็จะทำภารกิจต่อนะคะแล้วก็ทุกวันทุกวันของเราจำไว้นะคะว่าเรื่องเล็กๆที่เราทำทุกวันมันมีพลังเปลี่ยนแปลงชีวิตมหาศาล นะอย่าอย่าเอ่อละเลยอย่าละเลยนะเรื่องเล็กๆอย่าละเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำแล้วเราจะได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้การศึกษาแพงมากความไม่รู้แพงกว่านะคะวันนี้มาเรียนรู้ที่จะรู้จักตัวเองนะคะที่สำคัญเนาะคุณลักษณะนิสัยเล็กน้อยนะคะที่เราควรมีให้กับตัวเองเช่นศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญานะที่เราต้องทำมีศีลทุกวันนะคะทำสมาธิวันละหนึ่งนาทีทุกวัน แล้วก็เจริญปัญญาด้วยการวิปัสสนาสมาธิเนาะสิ่งที่ต้องทำการถอนคำสาปเช่นเราเคยสาปแช่งใครก่อนอนุญาตถอนคำสาป อย่าลืมทำสมาธิแล้วเนี่ยนะคะก็อย่าลืมแบ่งบุญแบ่งกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแบ่งบุญแบ่งกุศลให้กับเทวดารักษาตัวนะแบ่งบุญแบ่งกุศลเนี่ยผลักดันให้จิตวิญญาณต่างๆน่ะดันเขาขึ้นไปให้อยู่ในภพภูมิที่สูงกว่าเดิมสุดท้ายอย่าลืมชื่นชมตัวเองนะเช้าขึ้นมาขอบคุณตัวเองหรือยังคะที่เรามีชีวิตที่ดีทุกวันนี้เพราะเราเก่งขอบคุณตัวเองแล้วกันคะที่เรามีการเงินที่ดีขนาดนี้เพราะเราเป็นคนที่มีวาสนาดีจำไว้นะคะคุณเป็นคนดีนะคุณคู่ควรที่จะประสบความสำเร็จคุณคู่ควรที่จะมีความสุขค่ะคุณเป็นคนดีอาจารย์เปิ้ลขอให้คุณมีความสุขขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะมันเป็นคำพูดที่ง่ายๆแต่ฟังแล้วเข้าใจง่ายเช่นเดียวกันถ้าเรายังรู้สึกว่าเราไม่คู่ควรเราจะยังไม่ได้อะไรที่คู่ควรนะคะจนกว่าเราจะตัดสินใจว่าเออฉันคู่ควรที่จะมีสิ่งนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเรื่องของ self esteem เรื่องของการรักตัวเองนะคะยังไงเดี๋ยวเรากลับมาพบอาจารย์เปิ้ลกันใหม่นะคะกับไลฟ์หน้าวันนี้อาจารย์เปิ้ลขออนุญาตแบ่งกันประสบการณ์กันเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็วันนี้ใครจะลงขันทำบุญเชิญได้เลยค่ะใครเอ็นดูอาจารย์เปิ้ลรักอาจารย์เปิ้ลอยากเลี้ยงกาแฟก็ยินดีรับความรักจากคุณเช่นเดียวกันนะคะศูนย์ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เจ็ด แปดค่ะศูนย์ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เจ็ด แปด ปฏิตาเสภากุลแบงก์กรุงเทพกับที่ตักพ่อยกแม่ยกทุกท่านที่เมตตาอาจารย์เปิ้ลน้อยกอยใจเลี้ยงกาแฟเลี้ยงน้ำแดงเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะขอบพระคุณค่ะอาจารย์เปิ้ลก็จะไลฟ์เป็นกำลังใจให้เราต่อไปนะคะทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำแล้วเราจะได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้อย่าลืมตั้งคำถามกับตัวเองอยู่ตลอดนะคะเรียกว่า Quality Question คือคำถามคุณภาพว่าเราจะดีกว่านี้อย่างไรแล้วอย่าไปคิดว่าทำไม่ได้ คุณเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จคุณเกิดมาเพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้นะคะอาจารย์เปิ้ลเป็นกำลังใจทุกคนค่ะใครที่เป็นศิษย์อาจารย์เปิ้ลแล้วอย่าลืมเข้าไปทบทวนคอร์สต่างๆที่เคยเข้าเรียนนะคะแล้วก็น้องใหม่เชิญนะคะเรียนคอร์สเก้าเก้าเก้าค่ะวันนี้ดีที่สุดสำหรับเรานะคะโอเคนะคะเดี๋ยวยังไงเรากลับมาพบกันใหม่ไลฟ์หน้าวันนี้อาจารย์เปิ้ลนะคะขอลานะคะไปสร้างบุญสร้างกุศลและแบ่งปันนะคะบารมีบุญบารมีกุศลให้กับพวกเราทุกคนนะคะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะบุญนี้ถึงแก่เทวดารักษาพวกเราทุกคนนะคะที่ได้ร่วมกันลงขันทำบุญสร้างกุศลในวันนี้ค่ะเจอแต่สิ่งที่ดีพบแต่สิ่งที่ดีนะคะจำไว้ค่ะคุณมีแต่เรื่องโชคดีเท่านั้นค่ะวันนี้บ๊ายบายรักนะคะส่งรักส่งกอดค่ะ love you.